ตัวกลาง ตามนั้นตาม
ช่างตี้ครับ ผู้จัดการ โคกหนองนาครูหมานฟาร์มนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลดูนอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษ สำรวจคอกวัว
ขั้วขั้วไม่ก่อนบันไม่ปั๊บอย่างน้อยก็ตียึดไว้จัก นี่จักหน่อยจักอาทิตย์ก็ได้มันอยู่นะ ก็เป็นมุก ซัก ก็มีนั่นน่ะบานฉันโดนกูนั่นก็ตอบพวกเขา กับว่าวคือกันนะ แข็งแรง แกน
ต้องให้นายช่างใหญ่มา ออกแบบแล้ววะดิ
ออกแบบครับ
ขอกขอกงัวขอกควาย
เอ่อหกคูณสิบสอง
อืม นี่ครับ
ใบเฟื่อง หก
นายช่างใหญ่
ใบเฟื่องหกใบควายหก โอ้ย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 
นายห้อยพรนี่ผู้จัดการนี่นายช่างใหญ่ครับ ผู้ใหญ่บ้าน
ว่าว่าครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลดูน ผู้จัดการครูหมานฟาร์ม กำลัง
มาโซ่
กำลังสำรวจพื้นที่
ทำ
สร้างคอกอีตู้เนาะ คอกควายครับเนี่ย คอกควายเงินล้าน เนาะ
อนาคตเนาะ
ในอนาคตคอกควายเงินล้าน โอ้เพราะว่าพันธุ์มันพันธุ์ดีเลยเนาะ พันธุ์สร้างอุดรเนาะ
เขาจังมีจังหวะจะมากินเนี่ยมัน ผมมีเลี้ยง
มีเหลี่ยมกันเนาะ
ใส่ไข่
ลมแรงมาก พื้นพื้นเฮาก็เอาพื้นดินเฮานี่แหละเนาะธรรมดานี่เนาะ
ธรรมดาเลยยาก็เปลือกพ่อเลย
เอ้ย สักติ พื้นนี่ก็พื้นดินเฮานี่แหละเนาะ
ปกติครับ
ใส่ใส่เสาหยังบัดนี้เสา
เอา
เสาปูนเนาะ
เอาปูนโค้งไหม
เสาปูนจักเสาบัดนี้
เอาปูนกับมันหกห่อ
ประมาณนี้ หกหกห้อง
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ของมันที่เก่าต้นคือเฮือนนี่ละ
เก้า เพิ่งมาแงนบ่
บ่ครับตัว
อ๋อจัว
สร้างเอา พออีกายที่มาเห็ดซอย
เออก็ดีละบ่มีไผดอก หัวหน้าทุกวันผู้นึงนั่นล่ะ
เออ
สองสามคนนี่เฮ็ดเอากันนี่ล่ะ เป็นกันนี่ล่ะ
ตัวนี้งานตัวนี้งานเขาเรียกงาน งานน้อยเนาะ
งาน
งานบ่ใหญ่
งานวางแผนเดือน
ครับงานวางแผนแต่ว่างานใหญ่นี่พุ่นน้อยใต้กรมสาพุ่นงานใหญ่เนาะ
ครับเออนั่นนั่นของแท้หกคูณหก หกคูณหกลานพื้นหกคูณหก
<laughs> ของ ของแท้เลยตัวนี้
ครับหกคูณหก ตัวออกมาต่อบังตัวหนึ่งบ่ไผลัดทางเข้าไปก็มาตั้ง
ครับงาน
ก็มาเรียบลงไปหาประมาณสิบเมตร ออกมาคือเป็นสะพานขาม
มีเงินเดี๋ยวลงสีมาลงเลย
สะพานขามก็มานี่ก็เป็นห้องน้ำ
ปีห้อง
ดินมาลง
ห้องน้ำอยู่ปีเนาะ
ครับ พอที่การเอาดินลงแล้วช่วงนี้
ห้องน้ำ
จะหารถ
มีเงินเดี๋ยวลงสีมาลงอยู่
สีลงมีมาตรฐานแล้วผู้นาพ่นวัดลูกคุ้มนี่
ต้องสีก็ นี่แหละนี่นี่ตัวนี้นี่เดี๋ยวต้อง
ที่ที่ยามาลงมันสิแต่ว่าต้องไปฮับเอาเขาเลย
แต่ว่าหมองนี่พ่อ
เคยฮับเอาเขาดีบ่ได้เขา
หมองนี่พ่อห้อยเสือเฮ็ดเลยหน่อยเนาะปลาย่างนี่
พอแล้วครับพอแล้ว
พ่อห้อยเสือเฮ็ดเลย
น้ำพอพอแล้ว
เฮ็ดพอมาลงแน่อยู่แต่ว่า
อืมเอาต้องซื้อพันธุ์มาห้อย
นี่ห้อง
เสือมาเลยเนาะ
เสือมา
ทางทางผู้ใหญ่เป็นก็ได้น้ำ
เออเอาเอาเอาเห็ดเถาเนาะ
เอาให้เท่าแล้ว
เห็ดเถาบดบดแล้วก็มา
สั่งผู้ใหญ่เป่งมาห้อย ผมไปทำไม่ได้ นี่หน่อยก็มีก็นี่
คอยว่าเอา แก้วมังกรมันมาติดเสาเนี่ย
ก็ดีขึ้นด้วยละ
เดี๋ยวจะกินหน่วยมันมากมันมากเสาซ้ำเนี่ยปลูกจังใหม่ก็ได้กิน
คือว่า คือว่าเริ่มเสมอแล้ว พวกใหม่มันเสมอกัน ป่าที่มันมันมาจอดกันนั่ง
สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ